สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับคนโสดชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ชาวธาตุดินนะคะ ได้แก่ชาวพฤษภนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะ ชาวกันย์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายน และชาวมังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคมนั่นเองนะคะ ก็ชาแนลนี้นะคะ จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับคนโสดชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้เนาะ หรือนะคะ อาจจะสลับกันในบางเคสนะคะเนาะ ก็ไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ทั้งหมดนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ สำหรับคนโสดในช่องไมค์นะคะ ก็จะเป็น คนโสดที่หนึ่งโสดสนิทเลยนะคะ สอง โสดแบบมีคนคุยสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรืออาจจะเป็นคนโสดที่เขาเรียกว่า ยังไม่เปิดใจแบบนี้ก็ได้นะคะ โสดแบบนี้เนาะ ตามที่ไม่บอกนะคะ ก็สามารถมาดูคลิปนี้ได้นะคะ สำหรับนะคะ คนโสดชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรไม่เปิดไพ่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สิบ ใบ อดีต ปัจจุบัน อนาคต แล้วก็รวมถึงคำแนะนำหนึ่งใบค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ คนโสดชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ทำไมทุกวันนี้คุณถึงได้โสดนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ ได้เป็นไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะ ใบที่สองนะคะ เป็นไพ่ หกดาบ และใบที่สามค่ะ ได้เป็นไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรด้วยกันเอง หรือคนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ หรืออาจจะคุยกับชาวธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุม คุยกับใครก็ได้นะคะ ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะ มารู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรคนโสด น่าจะเจอกับความสัมพันธ์ที่มันหยุดนิ่งนะคะ ไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะ ตัวคุณไม่ได้รีบร้อนในความสัมพันธ์ก็จริง แต่ตัวคุณต้องการความมั่นคงในความสัมพันธ์ ในเมื่อความสัมพันธ์นี้มันคบกันได้สักระยะหนึ่งนะคะ มันกลับไม่ได้พัฒนานะคะ มันกลับหยุดนิ่งเนาะตัวคุณต้องการความมั่นคง ต้องการความรักที่เป็นนิจนิรันดร์ ต้องไม่ไม่อยากจะเปลี่ยนคู่นะคะ ชาวธาตุดินจะเป็นคนที่รักใครแล้วรักนาน รักคนเดียว รักแบบว่า ต้องการสร้างอนาคตด้วยต้องการเป็นครอบครัวต้องการสร้างครอบครัวด้วยแบบนี้นะคะต้องการความมั่นคงเนาะแต่เขาให้คุณไม่ได้นะคะหรือแม้แต่กระทั่งตัวคุณอาจจะ ไม่ได้รับความมั่นคงทางด้านจิตใจ มากนะคะเพียงพอเนาะตัวคุณนะคะ กับเขาค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคและปัญหาไพ่ หกดาบนะคะปัญหาต่างๆไม่ได้ถูกแก้ไขแก้แล้วแก้อีกก็แก้ไม่ได้หรือละเลยการแก้ไขปัญหานั้นนะคะ ความสัมพันธ์มันเลยไม่คืบหน้าแต่ละคนมีปัญหาในเรื่องราวของความสัมพันธ์ไม่เหมือนกันนะคะแต่ไม่ว่าปัญหานั้นจะเป็นปัญหาในเรื่องอะไรก็ตาม ตัวคุณเลือกที่จะเดินหันหลังนะคะออกจากความสัมพันธ์ที่มันหยุดนิ่งแบบนี้กลายเป็นเด็กถือเหรียญนะคะ ประคับประคองหัวใจตัวเองต่อไปโดยที่เราเลือกที่จะหันหลังให้กับความสัมพันธ์ที่มันหยุดนิ่งไม่คืบหน้า ตรงนั้นนะคะตัวคุณก็เลยกลับกลายมาเป็นคนโสดจนถึงทุกวันนี้เนาะ อันนี้คือในอดีตที่ผ่านมานะคะของคนโสดชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มสถานการณ์ความรักของคนโสดชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นอย่างไรนะคะจะมีคนใหม่ๆเข้ามาหรือเปล่าตัวคุณจะได้เจอใครไหมนะคะหรือว่า ยังจะเป็นโสดต่อไปเนาะไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่เก้าเหรียญนะคะใบที่สองค่ะเป็นควีนถือเหรียญนะคะและใบที่สามค่ะเป็นเด็กถือถ้วยนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรคะไม่รู้สึกว่า ในเดือนมีนาคมเนี้ย สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตัวคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เขาเรียกว่า ยังตัวคุณยังยึดอุดมการณ์เดิมค่ะนะยังยังอยากที่จะมีความมั่นคงในเรื่องราวของความรัก แต่ณตรงนี้เวลานี้เดือนนี้นะคะไพ่เก้าเหรียญขึ้นมาแน่นอนคุณกลายเป็นคนโสดแต่เป็นคนโสดสวยหล่อและรวยมากเป็นคนที่มีความสุขกับชีวิตเป็นคนที่คนอื่นมองเข้ามาแล้ว อิจฉาคุณจังเลยอะไรประมาณเนี้ยเออแต่หารู้ไหมว่าลึกๆแล้วตัวคุณมีความเหงาอยู่ในใจอยู่เหมือนกันถึงแม้ว่า คุณจะสามารถที่จะดำเนินชีวิตต่อไปได้ทำงานมีความสุขกับการทำงานมีความสุขกับเพื่อนนะคะมีความสุขกับครอบครัวแต่สุดท้ายแล้วลึกๆในจิตใจเราก็อยากที่จะได้ใครสักคนหนึ่ง มาเป็นคู่คิดคู่ชีวิตนะคะ เป็นคนที่คอยแบ่งเบานะคะสภาวะ ความรู้สึกในหัวใจ แบ่งทั้งความทุกข์ทั้งความสุขนะคะเรายังอยากจะได้คนคนนั้นเนาะก็ถามว่ามีเกณฑ์ที่จะมีใครเข้ามาหรือเปล่าเด็กถือถ้วยแบบนี้นะคะ มีเหมือนกันจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำค่ะกรกฎมีนพิจิกคนคนนั้นนะคะจะเป็นคนที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอารมณ์ดีนะ แล้วก็เจ้าคารมค่ะ ที่เล่นที่จริงหน่อยๆนะ แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าที่จะเข้ามาหาคุณนะคะเนาะ เป็นถ้าไม่ใช่อายุเด็กกว่าก็อาจจะเป็นคนที่นิสัยเด็กร่าเริงนะคะ คุณอยู่ด้วยคุณคุยด้วยแล้วคุณจะรู้สึกว่ามีความสุข เหมือนกับได้ย้อนกลับไปเป็นแบบว่า สิบสี่ อีกครั้งอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ จะได้เจอกับคนคนนี้เนาะนะ ก็ผิวขาวร่างเล็กค่ะ เอ่อ ถามว่ามีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้พัฒนาไหม ไม่รู้สึกว่าในเดือนมีนาคมนี้มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่เขาเข้ามานะคะ แล้วตัวคุณอาจจะแค่ทำความรู้จักกันเฉยๆ อาจจะยังไม่ได้คบหรอก ไม่ ยังไม่มีคอมมิตเมนต์ใดๆนะคะ จะเป็นการทำความรู้จักกันได้พบได้เจอกันซะมากกว่าแบบนี้นะคะ แต่ตัวคุณก็ยังหวงความโสดอยู่ เพราะว่าคุณมีประสบการณ์ในเรื่องราวของความรักที่มันไม่ ไม่พัฒนามาแล้ว แล้วยิ่งกับคนเนี้ย ถ้าหากว่ายิ่งอายุน้อยกว่าคุณเนี่ย คุณยิ่งจะคิดมากมากขึ้นว่า เอ้ย มันไม่มั่นคงหรือเปล่า มันไม่มีอนาคตหรือเปล่า แต่มาอยากจะบอกว่าเราอย่าเพิ่งตัดสินใคร เราเปิดใจอย่างน้อยๆ แล้วก็เป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันไปก่อนนะคะ ตรงนี้เนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของคนโสดชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ เอาคำใบแรกค่ะได้เป็นไพ่สามถ้วย ใบที่สองเป็นไพ่หนึ่งถ้วยค่ะ และใบที่สามเป็นไพ่คิงถือไม้เท้านะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรค่ะ เอาคำสำหรับคุณนะ ไม่รู้สึกว่าคนที่เข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่อายุเด็กกว่าคุณก็ตาม หรือว่าอาจจะเป็นคน ขอโทษค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณก็ได้ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ไม่รู้สึกว่าตัวคุณจะได้พบได้เจอกับใครสักคนหนึ่ง ที่สามารถจะพัฒนาความสัมพันธ์ได้นะคะ เขาจะเข้ามานะคะ ทำให้คุณรู้สึกเบิกบาน รู้สึกสนุกสนาน รู้สึกแฮปปี้นะคะ รู้สึกมีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะ คนคนนี้อาจจะได้เจอกันจากการทำงาน อาจจะได้เจอกันจากการงานเลี้ยงสังสรรค์นะคะ แบบนี้นะ เป็นการงานเลี้ยงเฉลิมฉลองอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็ลองดูค่ะนะ ไม่รู้สึกว่าอย่างน้อยๆเราก็ได้เพื่อนใหม่อีกสักคนหนึ่ง มันก็ไม่ได้เสียหายอะไร ถ้าหากว่าคนคนนี้มัน เอ่อ ถ้าหากคนคนนี้ที่เราคุยอยู่ สามารถที่จะมองอนาคตได้ก็ดี แต่ถ้าคนนี้มันไม่คลิกกัน ทำความรู้จักกันแล้ว รู้สึกว่าไม่ชอบนะคะ ไม่ ไม่ ไม่คลิกนะคะ ไม่ ไม่จูนนะคะ ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยๆเราก็ยังได้เพื่อนใหม่ ก็ไม่เสียหายอะไรถูกต้องไหมคะ เนาะ ก็ลองเปิดใจดูนะคะ สำหรับคนโสดชาวธาตุดินนะ จะมีคนเข้ามาอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุดินนะคะ คนโสดพฤษภกันย์มังกร ไม่เปิดไพ่คำแนะนำได้หนึ่งใบนะคะ ได้เป็นไพ่ห้าไม้เท้า ห้าไม้เท้าบอกว่า ใช่ตัวคุณอาจจะเจอความสัมพันธ์ที่มันแย่นะคะ ตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมา แต่ตัวคุณอย่าเพิ่งตัดสินนะคะว่าในอนาคตมันจะแย่เหมือนเดิม จะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนนะคะ แน่นอนมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนแน่นอน แล้วก็คนคนนั้นจะเข้ามาทำให้ชีวิตคุณเนี่ยมีสีสันมากยิ่งขึ้นนะคะเนาะจะ ยังไงก็แล้วแต่ค่ะ ไม่ว่าเขาจะเข้ามาแบบไหน ไมค์ก็อยากจะให้คุณลองเปิดใจดู ลองศึกษาดูก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร เราอย่าพึ่ง เราอย่าพึ่ง เอ่อ จริงจัง เราอย่าพึ่งใจร้อนนะคะ เนาะ อยากจะให้ อ่า ดูเป็นนานๆ อย่างน้อยๆเราก็ได้เพื่อนใหม่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ตรงนี้ เอ่อ บางครั้งบางทีเราอาจจะตีกับความรู้สึกของตัวเองก็ได้ว่า เอ้ย อย่าพึ่งเลย ไม่ดีหรอก ไม่ได้หรอก อะไรแบบเนี้ย เออ เขาไม่เหมาะกับเราหรอก อะไรอย่างเงี้ย แต่อย่างที่เมย์บอกอะค่ะ อย่าเพิ่งตัดสินเนาะ ก็ลองเปิดใจดูนะคะ ตรงนี้นะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับความรักความสัมพันธ์นะคะ ของคนโสดชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้ไมค์มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้นะคะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ